สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดานะคะพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับ 6 ราศีนะคะ จะมีราศีใดบ้างนะคะ ที่ให้ระวังนะคะ 1 สุขภาพร่างกายนะคะ หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มันมีทางแก้นะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะบอกท้ายคลิปนะคะ ว่าแก้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาขอคนละ1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดานะคะ พี่ดาจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ใครที่แชร์นะคะ พี่ดาขอให้รวยรวยรวยทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใน6ราศีนี้นะคะ จะมีราศีใดบ้างนะคะ 1 ชาวราศีกุมนะคะ 2 ชาวราศีเมษนะคะ 3 ชาวราศีพฤษภ 4 ชาวราศีเมถุนนะคะ 5 ชาวราศีตุล 6 ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีแรกเลยคือชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้นะคะ เวลาเดินทางไปที่ไหนนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายก็คือ ถ้าใครเป็นความดันเบาหวานก็ระวังจะปวดหัวหรือว่าน็อก คือไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ ช่วงนี้นะให้ระวังมากเลยนะคะ แล้วอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ควรระวังมั่งนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีต่อมานะคะ คือชาวราศี เมษนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ การขับรถขับลานะคะ คุณก็ให้ระวังอุบัติเหตุมั่งเล็กๆน้อยๆนะคะ สุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ช่องท้องอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกลำไส้กระเพาะนะคะ กินอาหารให้ตรงเวลาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับโรคหวัดปวดหัวขึ้นมาจี๊ดจี๊ดมั่งนะคะ เล็กๆน้อยๆแฝงอยู่ในเลขรหัสนะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรงไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ สุขภาพอันดับหนึ่งคือให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ มดลูกนะคะ พวกตับไตเนี่ยนะคะ ปัสสาวะอักเสบก็ควรระวังนะคะ แล้วจะมีอารมณ์หงุดหงิดบ่อยมาก อารมณ์จะเหมือนคนสองขั้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวอยากดีใจนะคะ ในช่วงนี้เนาะนะคะ ให้เราระวังอารมณ์อาจจะเกิดการซึมเศร้านิดหนึ่งนะคะ นะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะ แต่ผ่านไปได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีต่อมานะคะ คือชาวราศีเมถุนนะคะ ชาว ราศีเมถุนให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ เล็กน้อยๆหรือสุขภาพของคนในครอบครัว คนนั้นหายคนนี้เป็นนะคะ อาจจะมีคนแบบเข้าออกโรงพยาบาลหรือไปพบแพทย์อยู่บ่อยๆนะคะสำหรับคนในครอบครัวและตัวท่านเองด้วยนะคะ แล้วก็ หมาแมวในบ้านนะคะ ถ้าใคร มีสุนัขหรือว่าแมวนะคะ ที่เลี้ยงอยู่ในบ้านก็ระวังการเจ็บป่วยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะนะคะ ชาวราศีต่อมานะคะ คือชาวราศี ตุลนะคะชาวราศีตุลนะคะช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะหรือใครที่เป็นความดันก็ให้ระวังเกี่ยววูบวาบนอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่นะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ เกี่ยวกับสายตานะคะช่วงนี้นะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตามั่งเล็กน้อยๆนะคะแต่พอประมาณสัก ใกล้ๆสิ้นเดือนพฤศจิกาไปแล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ นะคะแล้วชาวราศีสุดท้ายคือชาวราศีธนูชาวราศีธนูเนี่ยมันมี2ขั้วนะคะโชคลาภอาจจะเข้ามาด้วยนะคะสุขภาพก็จะมีด้วยนะคะมันเหมือนกับทุกขลาภนะคะก็คืออารมณ์จะหงุดหงิดหงุดหงิดเรื่องอะไรหงุดหงิดกับคนในครอบครัวนะคะรายจ่ายเยอะมากในช่วงนี้นะคะเลยทำให้อารมณ์แบบจะมี2ขั้วนิดนึงเดี๋ยวดีเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณผ่านไปได้นะคะทุกอย่างนะคะขอให้คุณตั้งสติทุกราศีนะคะจะผ่านไปได้นะคะ สำหรับทางแก้เลยนะคะที่พี่ดาจะแนะนำนะคะว่าควรทำอย่างไรนะคะคือการไปเสริมดวงนะคะเพื่อที่จะให้ เราไม่ต้องเกิดเพศภัยอะไรในตัวเราเองนะคะสุขภาพร่างกายมันก็จะได้แบบดีขึ้นจากร้ายมันก็จะกลายเป็นดีก็คือหนึ่งคุณต้องไปทำเกี่ยวกับ โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ไปถวายอาหารหรือไปทำบุญอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะแล้วก็2นะคะคุณไปปล่อยปลานะคะไปปล่อยปลาหรือนกนะคะ17ตัวนะคะแล้วก็คุณก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดต่างๆที่คุณนับถือและศรัทธาที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้นะคะแล้วจะทำให้แสงสว่างของคุณแบบดีขึ้นนะคะทำอะไรที่มันจะติดขัดมันก็จะดีขึ้น สุขภาพที่มันอ่อนแอมันก็จะลุกขึ้นมาแบบเข้มแข็งได้นะคะแล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะคลิปพี่ดาทั้ง6ราศีที่พี่ดาได้บอกไปนะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ